วันนี้นะคะปุ้ยมีเคล็ดลับการทานเวย์โปรตีนให้ได้ผลดีมาฝากนะคะ ทานยังไงให้ผอมตอนหลับค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผมบางนะคะ เล็บเปราะนะคะ แล้วก็กระดูกนะคะ ปวดเข่าปวดข้อเหมือนปุ้ยในอดีตนะคะ ต้องฟังเลยค่ะ กระแสรักสุขภาพนะคะ ตอนนี้ไขมันพอกตับกำลังมาแรง คุณห้ามพลาดนะคะ ถ้าคุณเป็นสายสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ย 40 Up Channel นะคะ เพื่อนใหม่กด Subscribe ไลค์กระดิ่งนะคะ เพื่อนเก่ากดไลค์นะคะ ส่งต่อกดแชร์ค่ะ เวย์โปรตีนนะคะ คือแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงนะคะ ประกอบด้วยสารสำคัญค่ะ และก็กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ โดยสกัดมาจากนมวัวค่ะ แล้วก็สกัดเอาไขมันกับคาร์โบไฮเดรตออกค่ะ ให้เหลือเพียงโปรตีนเพียวๆเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ เมื่อเราเอานม1แก้วนะคะ มาสกัดนะคะ จะได้เวย์โปรตีนค่ะ 20% ค่ะ อีก 80% จะเป็นเคซีนนะคะ คนไทย 80-90% ค่ะ ไม่มีเอนไซม์สามารถย่อยได้ค่ะ ดังนั้นจึงเป็นสาเหตุให้คนไทยหลายๆคนทานนมและท้องเสียค่ะ เวย์โปรตีนนะคะ เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีที่สุดค่ะ ย่อยง่ายนะคะ แล้วก็ดูดซึมง่ายนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ โปรตีนนะคะ ช่วยเสริมสร้างนะคะ ผิวหนังนะคะ เล็บค่ะ แล้วก็ผมนะคะ ให้สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ อีกทั้งนะคะ โปรตีนยังช่วยสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังค่ะ ทำให้ผิวพรรณของคุณนะคะ ดูเปล่งปลั่งแล้วก็งดงามนะคะ ทั้งตัวค่ะ หัวใจสำคัญที่เวย์โปรตีนมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาได้นะคะ คนนิยมทานกันนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าในเวย์โปรตีนค่ะ มีกรดอะมิโนที่ร่างกายสร้างไม่ได้นะคะ แล้วจำเป็นอยู่ด้วยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว BCAA ค่ะ ที่ช่วยในเรื่องความสวยงามค่ะ BCAA นะคะ เขาจะช่วยยกกระชับมัดกล้ามเนื้อค่ะ ให้หน้าของเราตัวของเรานะคะ กระชับอะค่ะ แล้วก็แต่งตึงค่ะ แล้วก็ตัวโครงสร้างของ BCAA นะคะ เป็นโครงสร้างเดียวกันกับตัวไหมทองคำค่ะ ที่เขาใช้ไว้ร้อยหน้านะคะ แล้วก็ดึงหน้าค่ะ ให้ยกกระชับอะค่ะ เป็นโครงสร้างเดียวกันกับ BCAA ค่ะ ดังนั้นนะคะ เรามาใช้ BCAA ยกกระชับหน้ากันดีกว่าค่ะ ไม่ต้องไปร้อยไหมค่ะ โปรตีนค่ะ จะทำให้นิโรทรานสมิเตอร์นะคะ หรือว่าสารสื่อประสาทในสมองอะค่ะ กระตุ้นให้ร่างกายของเราค่ะ รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ ในช่วงกลางวันค่ะ แล้วก็หลับลึกในช่วงกลางคืนค่ะ โดยทำให้ร่างกายนะคะ หลั่งสารเมลาโทนินออกมาค่ะ คุณก็จะหลับสบายค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ โปรตีนสำคัญอย่างมากเลยในคนที่ทำงานช่วงกลางคืนค่ะ แล้วก็นอนกลางวันนะคะ คุณจะเริ่มมีปัญหาว่าร่างกายคุณไม่หลั่งสารเมลาโทนินนะคะ จะทำให้เราแก่ง่ายขึ้นค่ะ การทานโปรตีนคุณภาพค่ะ จะทำให้เราหุ่นดีขึ้นค่ะ เพราะการทานโปรตีนนะคะ จะทำให้เราอิ่มท้องได้นานค่ะ กว่าการทานข้าวนะคะ แป้งนะคะ หรือว่าไขมันค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ การทานโปรตีนนะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อของเรากระชับค่ะ ทำให้เราดูตัวเล็กนะคะ แล้วก็กระชับค่ะ เหมาะมากค่ะสำหรับคนที่กำลังลดความอ้วนค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่อยากลดความอ้วนให้ได้ผลนะคะ แล้วก็ได้คุณภาพกลับมาด้วยนะคะ ก็ต้องหาโปรตีนคุณภาพดีมาทานกันค่ะ ซึ่งจะหาได้จากนะคะ เวย์โปรตีนค่ะ อกไก่นะคะ ไข่ขาวค่ะ แล้วก็เนื้อปลาค่ะ โปรตีนนะคะทำให้ผู้ป่วยนะคะ หรือว่าคนสูงอายุอะค่ะ กลับมามีแรงได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าโปรตีนนะคะ จะไปช่วยซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอนะคะ แล้วก็ให้พลังงานกับร่างกายค่ะ กลับมาทำให้ฟื้นฟูนะคะ สุขภาพของตัวเองกลับมาเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ผู้หญิงในวัย 35 ปีขึ้นไปนะคะ ควรจะทานโปรตีนนะคะ ให้ครบต่อความต้องการของร่างกายค่ะ เพื่อเสริมสร้างมวลกระดูกของเราเอาไว้ค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ กระดูกของเราจะบางค่ะ แล้วพอเราอายุมากนะคะ เราก็จะปวดกระดูกนะคะ ปวดเข่าค่ะ จะสังเกตเห็นว่าผู้ใหญ่บางท่านนะคะ จะเดินตัวงออย่างเงี้ยค่ะ นั่นเป็นเพราะว่ากระดูกท่านบางนะคะ ฉะนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เรามีปัญหาในเรื่องของกระดูกในอนาคตนะคะ เราควรจะกินนมนะคะ เพื่อเสริมมวลกระดูกเอาไว้นะคะ เพราะมีความเข้าใจผิดค่ะ บางคนจะคิดว่าในกระดูกอะค่ะ มีแต่แคลเซียมอย่างเดียว จริงๆไม่ใช่นะคะ มีโปรตีนอยู่ด้วยค่ะ โปรตีนจะช่วยเสริมมวลกระดูกนะคะ และก็ลดความตึงของเส้นเอ็นคุณด้วยค่ะ บางคนบอกว่ากินเวย์โปรตีนไม่เห็นจะได้ผลลัพธ์ดีนะคะ เหมือนอย่างที่บอกเลยนะคะ เป็นเพราะว่าคุณไม่รู้เคล็ดลับเหล่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่านะคะ ว่ากินโปรตีนยังไงคะ ให้ได้ผลลัพธ์ดีค่ะ การทานโปรตีนให้ได้ผลนะคะ ต้องคำนึงถึงปริมาณและคุณภาพเป็นสำคัญค่ะ โดยเฉพาะโปรตีนที่คุณทานนะคะ จะต้องมีกรดอะมิโนครบถ้วนนะคะ และจำเป็นต่อร่างกายค่ะ สามารถดูดซึมได้ง่ายนะคะ ย่อยดีค่ะ นำไปใช้ได้อย่างดีนะคะ และมีปริมาณที่เหมาะสมต่อการทานค่ะ การทานเวย์โปรตีนนะคะ ควรจะทานอย่างน้อย 20-30 กรัมนะคะ ต่อ 1 ครั้งที่ทานค่ะ เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายของเราอะค่ะ สร้างโปรตีนได้ค่ะ แต่ถ้าคุณทานโปรตีนน้อยกว่า 20-30 กรัมต่อครั้งนะคะ เช่นทาน 5 หรือ 10 กรัมอะค่ะ ร่างกายจะยังไม่สามารถสร้างโปรตีนได้นะคะ จะถูกนำไปใช้งานในส่วนอื่นแทนค่ะ แต่ในกรณีที่คุณอยากจะทานวันหนึ่งนะคะ 40-50 กรัมนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ทานทีเดียว 40 หรือ 50 กรัมค่ะ แต่ให้แบ่งทานค่ะ ครั้งหนึ่งอาจจะ 20-30 กรัมนะคะ เพราะว่าร่างกายค่ะไม่สามารถที่จะย่อยได้ค่ะ ถ้าเกิดคุณทานเข้าไป 40 กรัมนะคะ ต่อ 1 ครั้งนะคะ เสียดายมากเลยค่ะ เพราะว่าร่างกายไม่สามารถดูดซึมไปใช้งานได้ค่ะ ก็ทิ้งค่ะ 2นะคะ มีงานวิจัยพบว่านะคะ การทานโปรตีนควบคู่กับคาร์โบไฮเดรตค่ะทำให้โปรตีนนะคะ ออกฤทธิ์นะคะ ได้ผลดีค่ะ มากกว่าการกินโปรตีนผสมน้ำเพียงอย่างเดียวค่ะ 3นะคะ เคล็ดลับการทานโปรตีนนะคะ ให้คุณผอมตอนหลับค่ะ คุณจะต้องทานโปรตีนนะคะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงก่อนนอนนะคะ แล้วก็ก่อนนอน 3 ชั่วโมงอะค่ะ คุณจะต้องห้ามทานไขมันนะคะ แป้งข้าวเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นพอคุณหลับปุ๊บนะคะ เจ้าโปรตีนเนี้ยค่ะ ก็จะไปเตะไขมันที่กล้ามเนื้อคุณออกนะคะ แล้วก็ตัวเอกจะเข้าไปแทนที่แทนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าท้องแขนคุณมีไขมันใช่ไหมคะ เวลาคุณนอนคุณทานโปรตีนเข้าไปปุ๊บเนี่ย โปรตีนก็จะไปช่วยเตะไขมันออกนะคะ แล้วก็ตัวโปรตีนก็เข้าไปแทนค่ะ ท้องแขนคุณก็จะกระชับค่ะ แต่เงื่อนไขก็คือคุณจะต้องห้ามทานแป้งนะคะ แล้วก็ไขมันค่ะ ก่อนนอน 3 ชั่วโมงค่ะ ต้องเข้าแมคคานิซึมนี้นะคะ ถึงจะทำงานแบบนี้ค่ะ ร่างกายของคุณนะคะ ต้องการโปรตีนนะคะ 0.8 กรัมค่ะ ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลค่ะ หรือจำง่ายๆว่าประมาณ 1 กรัมนะคะ ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลก็ได้ค่ะ อย่างคุณน้ำหนักอยู่ที่ 40 โลนะคะ คุณก็ต้องการโปรตีนนะคะ วันหนึ่งอย่างน้อยประมาณ 40 กรัมค่ะ ถ้าคิดเป็นตัวเลขกลมๆนะคะ ถ้าเอาเป๊ะก็คือ 0.8 ค่ะ ในกรณีที่คุณต้องการลดน้ำหนักนะคะ คุณจะต้องเพิ่มโปรตีนค่ะ อยู่ที่ 1.2 ถึง 1.6 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลค่ะ ช่วงเวลาที่เวย์โปรตีนนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดนะคะ นั่นคือช่วงเวลาที่กรดอะมิโนของร่างกายลดต่ำลงค่ะ นั่นก็คือตอนก่อนนอนค่ะ หลังตื่นนอนนะคะ หลังออกกำลังกายค่ะ แล้วก็เวลาที่คุณรู้สึกหิวค่ะ ตอนนั้นทานเวย์โปรตีนจะได้ผลลัพธ์และออกฤทธิ์ได้ดีมากที่สุดค่ะ เห็นประโยชน์ของเวย์โปรตีนกันขนาดนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็คงอยากหาเวย์โปรตีนมาทานกันบ้างแล้วนะคะ ส่วนปุ้ยค่ะ ปุ้ยทานอยู่นะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ของมันแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะปุ้ยทานเวย์โปรตีนตัวนี้อยู่นะคะ ที่ปุ้ยเล่าให้เพื่อนๆฟังมาตลอดเลย แล้วก็จะมีเพื่อนถามกันหลายคนมากว่าคุณปุ้ยทานเวย์ยี่ห้ออะไร เนี่ยค่ะ ปุ้ยทานดีโปตัวนี้นะคะ รสข้าวโพดค่ะ จริงๆเขามี4รสแต่ปุ้ยทานทุกรสแล้วปุ้ยสรุปที่รสนี้รสเดียวเลยอะค่ะ 1 กล่องนะคะ ก็จะมีโปรตีนแบบนี้นะคะ อยู่ 15 ซองค่ะ 1 ซองนะคะ ก็สามารถทานได้ 1 มื้อค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ พกไปเวลาที่ออกกำลังกายนะคะ หรือว่าเวลาที่เราเหมือนกับพกติดตัวค่ะ บางทีไปข้างนอกแล้วหิวอย่างเงี้ยค่ะ